นี่คือต้นไม้ ของ พระอาจารย์พงเพชร ที่ท่านได้ ตกแต่งเอาไว้ อันนี้ก็เป็นผล ที่เนื่องมาจากอุปนิสัยของท่าน ที่เรียกได้ว่ามีการตกแต่งดีแล้ว เมื่อจิตใจของท่าน ได้รับการตกแต่งที่ดีแล้วเนี่ย ท่านจึงสามารถ ที่จะตกแต่งสิ่งภายนอก ต่างๆให้ดูดี ให้มีความสวยงามได้ นะเป็นการตกแต่งต้นไม้ ไม้เอามาเป็นไม้ดัด เพื่อ ให้เกิดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ให้มีความสวยงาม โดยที่จิตใจของมนุษย์เป็นผู้กำหนดขึ้น ดัดขึ้นเป็นการฝึกนะ